นี่ครับรูนี้นะครับ โอเคไปแก้ไขขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ หลังจากที่เราอัดไนโตรหรือว่าเทสไนโตรใส่ จากนั้นเราก็จะมาตรวจสอบรอยรั่วนะครับ ว่ามันมีรอยรั่วไหมเพราะด้านหลังเราเช็คแล้วไม่มีรอยรั่ว จากนั้นเราก็มาเช็คที่แผง คอยล์เย็นนะครับ หรือว่าแผงเครื่องเย็นต่างๆนะครับ หรือหลักวิธีเดียวกันนะครับ กับเครื่องเย็นทุกชนิดนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับวิธี ที่ใช้กันทั่วไปนะครับ ก็คือจะใช้ซันไลนะครับ จุบใส่ฟองน้ำนะครับ นี่บีบใส่แบบนี้ โดยที่เราเอาซันไลเติมในนี้แล้วก็เจาะรูนะครับ ใช้ขวดน้ำพลาสติกนะครับ เจาะรูซันไลเติมเข้าไป แล้วก็บีบแบบนี้นะครับ หรือว่าเราจะบีบแบบนี้พุ่งเข้าไปในแผงอย่างนี้ก็ได้ ก็ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะใช้ ฟองน้ำ ในการซับหารอยรั่วต่างๆนะครับ เดี๋ยวไปชมนะครับนี่ครับ หลังจากเราบีบซันไล ใส่ฟองน้ำเสร็จแล้วแล้วก็เอามาชโลมนะครับ ตามแผงต่างๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า เราเห็นรอยรั่วเนี่ย มันก็จะมีฟองอากาศขึ้นมาทันทีเลยนะครับ แต่อันนี้ผมได้ยินเสียงแล้วแต่ไม่รู้มันอยู่จุดไหน อ๋อ นี่ไงครับ เจอแล้วครับหนึ่งรู นี่ครับ เจอแล้วครับหนึ่งรู ชัดเจนแล้วครับหนึ่งรูแล้ว ต่อไปแล้วก็หาจุดอื่นอีกนะครับ เผื่อมีรอยรั่วหลายจุดนะครับ หาให้ทั่วเลยนะครับ ทั้งแผงข้าง ทั้งแผงล่างแผงบน ด้านล่างตรงนี้ สาเหตุนะครับก็ ส่วนมากนะครับก็จะใช้ ของแข็งของมีคมนะครับ มาแซะ น้ำแข็งที่ช่องฟิตช่องแผงเครื่องเย็นนะครับ ก็จะทำให้แผงเนี่ย รั่ว ซึ่งไม่ควรทำนะครับ ไม่ควรทำอย่างยิ่ง แล้วการเชื่อมแผงคอยล์เย็นก็ โอกาสที่จะเชื่อมอยู่ ก็มี ไม่เยอะนะครับ หมายถึงว่าประมาณ 50-60% นะครับ ซึ่งแผงแต่ละชนิดก็แตกต่างกันนะครับ กรณีถ้าเกิดว่าเชื่อมรั่วไม่อยู่ก็คือต้องเปลี่ยนแผงใหม่นะครับ ซึ่งราคาจะสูงกว่าเชื่อม รั่วนะครับ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนแผง ราคาก็ เกินครึ่งของราคาเครื่องเย็นนะครับ ก็คือตู้เย็น นี่ครับ ด้านบนเราก็ต้องเช็คนะครับ ด้านข้าง โอเคครับสรุปคงรั่วแผงรูเดียวนะครับ รูนี้ นี่ครับรูนี้นะครับ โอเคไปแก้ไขขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ